จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ จ้า มื้อนี้น้องซอนก็มีแนวทางฮานอยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งผลฮานอยวันที่ สิบสาม ก่อนเนาะจ้ะ ว่าจากตัวเลขแนวทางเลขธูปที่เฮาให้ไปเข้าตัวใดแน่เนาะ จ้ะ จากที่เฮาให้ไปคือ ฟันสองเนาะจ้ะ วิ่งรูดหกกับสองเนาะจ้ะ ตัวที่เข้าเนาะจ้ะจะเป็นพิเศษเนาะจ้ะ พิเศษก็เข้าตัวเด่นรองเนาะจ้ะ ตัวเจาะเด่นรองคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับอีกตัวหนึ่งคือ วี ไอ พี จ้ะเฮาเข้าตัวเจาะเลยเนาะ เน้นเจาะไปกลับนี่จ้ะ เข้าตัวนี้เลยนะจ๊ะของบน วี ไอ พี นะจ๊ะแปดหกเก้านี่เนาะ อีกตัวหนึ่งจ้ะเฮาเข้าตัววิ่งรูดล่างเนาะจ้ะคือ สี่สอง ตัวนี้จ้ะ สี่สอง ตัวนี้จ้ะเป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอน ชาแนลนะจ๊ะได้เอาไปใส่เป็นแนวทางเบิ่งบ่เนาะจ้ะว่าได้หลายได้น้อยบ่จ้ะต่อไปเฮากะไปเบิ่งแนวทางเลขธูปวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเลยเนาะจ้ะ จ้าอันนี้ก็จะเป็นแนวทาง ฮานอยนะจ๊ะ ของวันที่สิบสี่นะจ๊ะอันนี้ร่วมสามน้อยให้เลยเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งเลขธูปที่จุดได้ กันเลยเนาะจ้ะ จ้ะเลขธูปที่จุดได้คือ ห้าสี่สองจ้ะ สำหรับเลขที่แยกออกมาให้ได้นะจ๊ะคือ สองสี่ ห้าสี่ ห้าสองจ้ะ สำหรับตัวกันนะจ๊ะ ตัวกันคือ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ดจ้ะ สำหรับฟันนะจ๊ะตัวฟันคือฟันหาเนาะ ฟันหา วิ่งลูดจ้ะวิ่งลูดคือ สี่กับหาจ้ะ จะไปเบิ่งตัวเต็งสองตัวกับตัวเต็งสามตัวกันเลยเนาะจ้ะ สำหรับตัวเต็ง สองตัวคือสองสี่ห้าสี่ ห้าสอง ตัวเต็งสามตัวเนาะจ้ะ ตัวเต็งสามตัวคือห้าสี่สอง ห้าสี่เจ็ด ห้าสองเจ็ดจ้ะ นี่เราก็ไปเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะจ้ะ เน้นนี้เราก็จะให้เป็น สองสี่ ห้าสี่ ห้าสองจ้ะสำหรับตัวรองนะจ๊ะคือ สี่เจ็ด สองเจ็ด ห้าเจ็ดจ้ะสำหรับตัวเน้นนี้จ้ะ สองสี่ห้าสี่ ห้าสองจ้ะ เราจะไปให้เป็นแนวทางคือเราไปกลับนำเนาะจ้ะ เรียนไปกลับนำจ้ะแต่ตัวเจาะก็จะบอกคือเก่าเนาะจ้ะว่าก็เจาะยากแน่ในแต่ละมือแต่สำหรับเลข ฟันวิ่งรูดเท่านี้จะเล่นง่ายกว่าเนาะจะเอาเป็นแนวทางตัวนี้จะง่าย จ้ะ จะเป็นได้เนาะจ้ะเบิ่งแนวทางเลขธูป ของน้องซ่อนแล้วถึกอกถึกใจ พ่อแม่พี่น้องบ่เนาะจ้ะ เลขธูปที่น้องซ่อนให้ไปนี่ตัวฟัน นี่ก็คือเอาไปเป็นพิจารณาอีกทางเลือกทางหนึ่งได้นะจ๊ะ ว่าเราจะเล่นหนักหรือเอาไปเล่นเบาได้จ้ะ จ้ะท้ายนี้คลิปน้องซ่อน ชาแนลนะจ๊ะ กะขอขอบคุณนะจ๊ะ ผู้ที่ติดตาม ชม ช่องน้องซ่อน ชาแนลนะจ๊ะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะจ๊ะ เฮากับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะคลิปนี้กะสวัสดีจ้าขอบคุณจ้า